ลีน่าจัง ยกมือไหว้ขอโทษหลังโดนวิพากษ์วิจารณ์หนัก ปมกระชากวิกผม แพรรี่ไพรวัลย์ ลั่น รักเหมือนลูกสาวขอโทษจริงๆ กลายเป็นประเด็นร้อนจากกรณีที่ แพรรี่ไพรวัลย์ ถูก ลีน่าจัง กระชากวิกผม ระหว่างการถ่ายทำรายการของ มดดำคชาภา จนชาวเน็ตหลายคนมองว่าพฤติกรรมดังกล่าว มันคือการเหยียดหยามมีการโต้ตอบกันของทั้งสองฝ่าย ล่าสุดลีน่าจังยกมือไหว้ขอโทษแพรรี่ โดยทางด้านลีน่าจังได้ยกมือไหว้ขอโทษแพรรี่พร้อมกล่าวว่าแม่กราบขอโทษนะแพรรี่ คือแม่รักเหมือนลูกสาวก็เลยหยอกเล่นเหมือนกับลูกสาว คิดว่าการไปดึงวิกผมออกเป็นการหยอกเล่นกับลูกสาว ถ้าหากแม่ทำแรงเกินไปแม่ขอโทษจริงๆ ไม่คิดว่าลูกสาวจะเสียใจขนาดนี้ การทำคอนเทนต์ของแม่ลีน่าอาจจะมองว่ารุนแรงไป เอฟ ซี หรือว่าแฟนเพจหรือแฟนคลับของแพรรี่อาจจะไม่พอใจ แม่กราบขออภัยจริงๆค่ะ นะอย่าโกรธแม่เลยรักลูกสาวเสมอค่ะ โดยทางด้านของมดดำคชาภา มีการถามทางลีน่าจังว่าเคยคิดจะไปหาหมอบ้างไหม คนบอกพี่ลีน่าจังอารมณ์รุนแรงฮอร์โมนสวิงมันเกี่ยวไหม ซึ่งลีน่าจังก็ตอบกลับว่า จริงๆมันคือคอนเทนต์นะ